สวัสดีครับ กับผมช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ ตัวนี้เป็นแกน ของเครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ ตัวนี้มัน มีอาการเสียงดังนะครับ เวลา ปั่น ปั่นแห้งนะครับ ปั่นแห้งปั่นหมาดนะครับ แต่ว่าปั่นซักไม่ดัง เบื้องต้นก็ ผมลองตรวจเช็คแล้วตัว ตัวลูกปืนมันเสียนะครับ ลูกปืนขึ้นสนิมนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มันเสีย ลูกปืนบนมันเสียด้วยนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้มันถอดไม่ได้นะครับ อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถอดยังไง ของ Toshiba ยังไม่เคยถอดนะครับ ยังไม่เคยถอดซ่อมลูกปืนชุดบนนะครับ ก็ผมของผมก็มีแค่ถอดช่อมซ่อมตัว ลูกปืนชุดล่างนะครับ แล้วก็ตัวบนก็ส่วนใหญ่มันก็ปกตินะครับ น้ำมันไม่เข้า ตัวนี้มัน มันสนิมมันกินด้วยนะครับ ตัวชุดบน ก็ตอนนี้ก็ซื้อ ตัว ตัวแกนมาใหม่นะครับทั้งชุด เพราะว่าตัวนี้มันมันเปลี่ยนลูกปืนไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าถอดยังไงด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวใน ในคลิปนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะผ่าตัว ตัวนี้ดูว่ามันเป็นการอัดบูทเข้าไป หรือว่า เป็นเกลียว หรือมันเป็นหรือเป็น อ่าเป็นอะไรเป็นสลักเป็น กิฟเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้เลย จะตัดตัวแกนดูว่า สรุปแล้วไอ้ตัวของ อ่า Toshiba เนี่ย ตัว รองถังตัวเนี้ย หรือว่าตัวแกนตัวเนี้ยมัน มันจะถอดยังไงนะครับ ตัว ชุดแกนรองถังตัวนี้นะครับ ก็ เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนยกชุดอะครับ ตอนนี้ ก็เปลี่ยนเฉพาะลูกปืนไม่ได้ ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ลูกค้าโอเคนะครับจะซ่อมก็ก็เปลี่ยนได้นะครับ เวลาเขาขายเขาก็ขายยกชุดมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน อ่า มันถอดขายเฉพาะแกนไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็คาดว่ามันมันคงถอดไม่ได้แหละครับ เพราะว่าเวลาขายเขาก็ขายกันทั้งชุด เดิมหมุนเลยเท่าเดิมนะ เนี่ยเท่าเดิมนะ ก็เป็นมาเป็นชุดคลาสชุดเกียร์ ในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใหม่ทั้งชุด ก็เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาผ่าตัวนี้กันนะครับ ก็น่าจะใช้ ไม่แน่ใจใช้เลื่อยนะน่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ อาจจะต้องใช้ เป็น ลูกหมูนะครับ ก็ทำการ ผ่าเรียบร้อยนะครับ ถอดยังไง ก็สรุปนะครับ แกนของ เครื่องซักผ้า Toshiba นะครับ ก็ตอนนี้ผ่าจน อ่าก็ ลึกพอประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ลูกปืน ลูกยางนะครับ ก็ถ้าลูกปืนตัว ตัวข้างบนนะครับ ชุดด้านบนแกนนะครับ ถ้าลูกปืนตัวนี้เสียนะครับ ก็สรุปว่า ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ผมผ่ามาถึง ถึงนี่มาเลยนะอันนี้ผ่าผ่ารอบเลยนะครับ ถึงจะเอาออกได้ ตัวนี้นะครับ เพราะเวลาตัวเนี้ยมันจะ มันจะลงตัว ตัวแผ่นเหล็กนี้ไม่ได้ มันจะติดตัวแกนตัวนี้อยู่ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ลูกปืนมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวลูกปืน มันติดตัวนี้อยู่ แล้วก็ เนี่ยตัวลูกปืน เหล็กตัวเนี้ย เหล็กแกนมันใหญ่กว่าลูกปืนด้วยนะครับ เข้าใจว่าจะเป็นการอัดบูทเข้าไป ซึ่งมัน ค่อนข้างลึกเลย ไม่สามารถถอดออกได้แน่ๆครับ ตัวนี้ก็เป็นแกน แกน แกนซักนะครับ แกนซักจะมี ฟันเฟืองเข้าไปในตัว ตัวกระปุก อ่า ตัวนี้เป็นกระปุกของ อะไร โรตารี่ ชุดเฟืองโรตารี่นะครับ ก็อยู่ในนี้เฟืองสามตัวนะครับ เฟืองสามตัวแล้วก็เฟือง เฟืองรอบนะครับ เป็นของรถ อ่า เป็นแบบโรตารี่นะครับ ก็ถ้าถ้าเสียก็คือต้องต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ อ่า ถ้าเสียลูกลูกปืน ลูกปืนชุดบนนะครับ ลูกปืน ปืนตัวนี้นะ ลูกปืน ทางด้านบน ถ้าเสียตัวนี้คือต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย แต่ว่าถ้าเสียลูกปืนด้านล่างนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ก็ถอดเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนได้ ถ้าอาการเสียงดัง อาการเสียงดังแล้วว่า แกน ปั่นแห้งไม่หมุนนะครับ แกนปั่นแห้งนะครับ อ่าลูกปืนปั่นแห้ง ถ้าลูกปืนตัวนี้เสียแกนเวลาหมุนอ่ะมันจะเสียงดังแล้วก็ บางทีถ้ามันติดก็คือมันไม่หมุนเลย ปั่นแห้งหมุนไม่ได้เลยนะครับ ก็ชุดล่างเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเสียตัวด้านบนเปลี่ยนไม่ได้ต้องเปลี่ยนแบบทั้งชุด ก็ซื้อมาเป็นชุดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็เวลาเปลี่ยนก็ใส่ไป ทั้งดุนคืนเลย ก็มีมาทั้งชุดล่างชุดบนนะครับมี อะไรมีตัว สลับ คลัตช์ มัน ค่อนข้างใหม่อยู่ตึงมาก โมเล่ก็เป็น โมเล่มาให้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ ผ่าแกน ของเครื่องซักผ้า Toshiba ให้ดูนะครับว่า ถ้าเสียลูกปืนชุดบนจะเปลี่ยนได้ไหม ก็สรุปแล้วก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้นะครับชุดบนก็เปลี่ยนได้เป็นแค่ชุดล่างถ้าเสียชุดบนก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา มาเปลี่ยนแกนตัวนี้เข้าเข้ากับตัวเครื่องที่เสียนะครับ